ใหญ่เติบครับ ใหญ่เติบ มื้อนี้ผมจะย่างกินกับข้าวตอนเที่ยงเนาะครับ มันๆ ครับ ฟังเสียงเลย ตาแซ่บอยู่เด้ ผมว่านี่ สวัสดีครับ สยามพาทัวร์ครับ มื้อนี้จะพาทุกคนมาตกปลาครับ นี่ครับ มาล่อปลาสูบครับ เหยื่อก็จะเป็นเหยื่อปิ้นครับ เหลี่ยมๆ นี่แหละครับ มาลองเบิ่งครับว่าจะหมานบ่หมานครับ มื้อนี้เฮาเขาพร้อมจะมาย่างปลาให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ หมายก็จะเป็นหมายธรรมชาติครับผม ก็จะเป็นตามนี่แหละครับ มาตกอยู่ฝายครับ ปลาก็ขึ้นอยู่ครับ แต่บ่ฮู้ว่าจะหมานบ่ จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่นะครับเด้อ ผู้ใดเข้ามาใหม่ก็กดติดตามให้แหน่ครับ จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะครับเนาะ จังใดก็มื้อนี้ก็ไปครับ ไปตกปลาครับผม นี่ครับผม ได้แต้มแรกมาแล้วครับ เป็นปลาสูบนะครับ ปลาสูบหลายจุด ก็ปลามาด ก็จะโตส่ำนี้ครับ ก็ใหญ่เติบครับ ใหญ่เติบ มื้อนี้ผมจะย่างกินกับข้าวตอนเที่ยงเนาะครับ มันๆ ครับ เอ็นอ้าว เอ็นอ้าว ครับ ครับ แต้มแรกครับ มันๆ ครับ เดี๋ยวมัดไว้ครับ นี่ครับผม นี่ครับ ตัวบ่ใหญ่ครับ ตัวนี้ตัวน้อยๆ ครับ หมานมาอีกแต้มครับ เห็นเอา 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 ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วครับ ว่าจะย่างปลากินเนาะครับ ปลาได้สองแต้มครับ นี่ครับ ลอยสายไว้ตรงนี้แล้วครับ โตกำลังงามครับ ก็จะได้เอาปลาไปย่างครับผม ครับ ปลาตกตรงนี้ก็กินตรงนี้แล้วครับเนาะ ย่างตรงนี้ละ พอดีมันมีลมครับ พอดีแบตจะเบิดครับ ก็จะได้ตกประมาณแค่นี้ละ บ่โดนหรอกครับ ตกนี่ย่างนี้ละ ง่ายดีครับผม เอาเหลืองอร่ามครับ จะมีดำแน่น้อยหนึ่งครับผม กำลังเป็นตากินเลยครับ ฟังเสียงเลย ตาแซ่บอยู่เด้ผมว่านี่ ที่แรกของปีครับที่กินข้าวในป่าเนาะ นี่ ฟังเสียงครับ ฟังเสียง มันครับ โอ้โห ไหม้เบิดครับ โอ้ กะเป็นตากินอยู่เด้ครับ แต่ว่าปลายังมันเลย <laughs> โอ้ กินข้าวป่า ปลาก็ไหม้ครับ ไหม้แต่เกล็ดครับ แต่ข้างในมันกินได้อยู่ครับ บ่เป็นหยังครับ นี่ อู้ แซ่บแล้ววันนี้ แซ่บแล้ว นี่ข้าวครับ ข้าวเหนียว ห่อกับปลาหมึก <laughs> แม่บ้านย้านผมบ่ได้ปลาครับ ก็เลยห่อทอดปลาหมึกให้ครับนี่ แล้วก็อันนี้ครับ พริกตาแดงครับ นี่ แจ่วครับ แจ่ว โอ้ แซ่บคักแล้วมื้อนี้ โอ้ หิวข้าวแล้วครับ บ่ายแล้ว ย่างปลาก็ชั่วโมงหนึ่ง <laughs> ย่างพร้อมตกไปพร้อมครับ แบตก็จะเบิดครับ แซ่บอยู่มื้อนี้ กินข้าวป่าครับ โดนๆ กินเทื่อครับ ข้าวป่านี่ก็จะแซ่บครับ เดี๋ยวล้างมือก่อนครับ พอดีหม่องย่างปลามันแดดครับ ผมก็เลยหาทำเล มันเป็นเนินครับ ก็เลยได้ส่ำนี้ครับ โอ้ หอมปะ โอ้ หอมนะ สุดยอดเลย <laughs> อันนี้ตัวน้อยครับ ตัวนี้ใหญ่เติบครับ ปลาสูบเนาะครับเนี่ย เดี๋ยวผมแกะเนื้อให้เบิ่งครับ อุ้ย ขาวจั๊วะเลยครับ ควันหุยหุยเลย ป้า จิ้มพริกนี่แซ่บคักแล้ว นะครับ กินข้าวนำกันครับ มากินข้าวนำกัน ก่อนจะกินเราต้องให้เจ้าที่ก่อนครับ ล้างมือมาแล้ว จับปลามันตุ้ย <laughs> ให้เจ้าที่ครับ ปลาหมึกแห้ง เอ้ย ปลาหมึกทอดครับ ปลาหมึกแห้งแล้วครับ เอาไปทอดครับ ข้าวเหนียวครับ นี่ครับ แล้วก็ปลานำครับ หัวปลา เจ้าที่กินตัวน้อย หัวน้อย แล้วครับ ให้แถวนี้แหละครับ ให้เรากิน นั่งกินนำกันนี่แหละครับ เจ้าที่มาเด้อ แม่ใหญ่ แม่ใหญ่เอ้ย กินข้าวกับลูกกับหลานเด้อ กินนี่ละเนี่ย ที่ผมครับอันนี้ โอ้ ฮ้อนครับ โอ้ เนื้อขาวจั๊วะเลยครับ ป๊าด กินพริกครับ อื้อหือ <laughs> แซ่บ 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 ข้าวป่า มาป่ากินข้าวกับพริกผงก็แซ่บครับ ครับ กินข้าวนำกันครับ มาครับ มา ปลาสูบนี่จะก้างหลายน้อยนึงเนาะครับเนาะ ก้าง แต่ว่าผมมักครับ กินได้ครับ เนื้อครับ ขาวๆ สวยๆ เป็นตากิน มันตุ๋ย เสียดาย เสียดายครับ บ่ได้เอาเกลือมา เมื่อเช้านี่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ แต่ว่าตอนนี้แดดครับ ยังร้อนเลย เดี๋ยวมื้อแลงฝนก็ตก ผมว่านะ ฝนตกเดี๋ยวไปจับเขียดครับ จับกบจับเขียดเนาะ ครับ ปลาเนี่ยครับ มันมีตัวน้อย เห็นบ่ โอ้ เนื้อเซาฮ้อนนะครับ กินง่าย หวานจ่วยเลย จั่งใดก็ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะ ผู้ใดก็เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่นะครับ สยามพาทัวร์ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับผม